สวัสดีครับ วันนี้จะมากินข้าวหลามกับทุเรียนกันครับ นี่ครับข้าวหลามทุเรียน มาชิมกันว่าข้าวหลามจะอร่อยไหมครับ แข็งมากเลยครับ
เสียงซ้อนเหรอครับ ผมด้วยนะ โอเคขออภัยเสียงมือถืออาจจะแทรกคลื่นนิดหนึ่งนะครับคือนี้บอกว่าบาเยิร์น
นี่ครับ
ว่าจะสร้างเขา
อือหือ อร่อยมากครับ
แต่ทีนี้พอไปเจอเบอร์ซิลเนี่ย
กินกับทุเรียนยิ่งเข้ากันเลยครับ อร่อยมากครับ
เนื้อสูงนะครับ
อืม อร่อยมากเลยครับ
เยอรมันในรอบชิงเนี่ยพลาดไปแล้วไม่ได้ขอให้พลาดอีกเพราะคนทำฟุตบอลบุนเดสลีกาครับแค่นี้บล็อกเข้าไปผมก็รอแล้ว
นี่ผมมารีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ